สวัสดีครับ ไม่เอาบางประโอนสวัสดีครับพี่น้องทุกคน ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ครับพี่น้องไม่เอาบางประโอนมีในสลอ ไอ้สลอไซดักครับไงเนี่ย นี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือใส่ พริกอะไรเนี่ยพริกหยวกครับทุกคน จะกินสูตรนี้วันนี้ นำเสนอสูตรนี้ครับแบบบ้านๆ นี่ น่ากินนะครับน่ารับประทานนะครับทุกคน กับข้าวเย็นครับ บ้านไหนหลังไหน ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่า ได้อะไรกินกัน ส่วนผมแกงเนื้อแกงเผ็ดเนื้อ ใบยี่หร่าครับเผ็ดร้อนถึงใจ นี่ ประมาณนี้ครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ นำเสนอเมนูนี้วันนี้ เนี่ยเนื้อเต็มครับเนื้อก็วัว วัวจากบ้านนอกครับเนี่ยวัวก็เอินวัววัวนาอะไรก็วัวแคะอะไรนะวัวแดงเออวัวแดง อืม ภาษาเขมรก็เนื้ออะไรนะ โคกระคอม เนี่ยนะเนื้อแบบมันมันติดมันครับทุกคนโอ้ยใครชอบนะ เนี่ย ติดมันนิดหน่อยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ผักเยอะๆเพื่อสุขภาพ สูตรนี้นะครับ บอกเลยข้อข้าวเปล่าหมดเป็นหม้อ เนี่ย นำเสนอแค่วันนี้ครับ เมนูง่ายๆ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับเด้อ ทุกคนเด้อ บ้านใดหลังใดมาคอมเมนต์ได้นะครับเด้อแต่อย่าลืมกดติดตามนะ อืม แค่ชิมก็สุดยอดแล้วครับ มันจะเผ็ดนำนะครับ เพราะมันแกงเผ็ด ดอกนิดนึง ไม่ให้มะเขือมันดำ แล้วจะใส่หอมแล้วก็ปิด วันนี้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะครับแต่จะถ่ายคลิปกับข้าวให้ดูเฉย ก็อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะครับป้าป้านะอาพี่พี่น้องๆทุกคน ฝากช่องด้วยครับคิดพันโล ช่องเล็กๆทำสเปะสปะไปเผื่อจะได้เกิดกับเขาบ้าง เพื่อมีคนสงสารกดติดตามนะครับนะ เดือดแล้วครับทุกคน เนี่ยมันสุกแล้วครับเนี่ย มันสุกมันจะไม่แข็งเลยมันจะไม่ขิวด้วยไอเนี้ย พริกหยวกมันจะไม่ขิวครับทุกคนเนี่ย ลูกหลานกินได้หมดแต่ถ้าคนกินไม่เผ็ดก็ต้องว่าเนาะโทษที ถ้าคนกินเผ็ดก็ถือว่าอร่อยของผมเนี่ย อืม ใส่กะทิหนึ่งกล่อง ยังไม่ใส่กะทิโรยหน้านะครับจะใส่หอมก่อน ปิดเกมเนี่ยนะครับจะใส่อันนี้ไป นี่ เนี่ยตัวนำนำเผ็ดเลยเนี่ย เข้าในหอมแล้วโอ้ทุกคนเลย อืม นี่ครับ พอ กะทิตามตูดไปโรย เห็นไหม โอ้ยนี่กันนิดเดียวจริงๆมีมันแล้วครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับชมคลิปสวัสดีครับ